เที่ยวลำปางฉบับสายลุยกับ 9 สถานที่ที่คัดมาให้แล้วว่าเหมาะทั้งสายกิน สายเที่ยว สายที่พัก และสายคอนเทนต์ที่ไม่ควรพลาด Ma-Du-Na glamping resort มาชมวิวทุ่งนาเขียวขจีที่ Ma-Du-Na glamping resort ที่พักติดลำธารบรรยากาศดี เป็นส่วนตัวลำธารสามารถเล่นน้ำได้ มีหมูกระทะเครื่องดื่มบริการ หล่มภูเขียว เป็นสระน้ำกลางป่าสีเขียวมรกตที่สวยมากๆ มีปลาแหวกว่ายไปมา เป็นบ่อน้ำลึกลับที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่บนเขา มาชมวิวที่งดงามที่นี่กันได้เลยค่ะ บ้านหนุนนอนแม่แจ๋ม เที่ยวลำปางมาเหนื่อยๆอยากหาที่พักผ่อนสักคืนต้องที่นี่ ที่พักบนเนินเขาที่มองเห็นวิวภูเขาและวิวทั้งหมดของบ้านหนุนนอน แถมยังมีสถานที่อีกเยอะแยะละแวกนั้นให้เลือกเที่ยวมากมาย กินนมชมวัง แนะนำร้านนมบรรยากาศดี สไตล์ญี่ปุ่นที่มีขนมปังปิ้งเตาถ่านร้อน สังขยาหอมๆ สดใหม่ทุกวัน พร้อมเครื่องดื่มนมสดร้อนและเย็น Huen-Hug Cafe and Camping คาเฟ่บ้านพัก ลานกางเต็นท์ เครื่องดื่ม signature มะพร้าวเผาปั่น บอกเลยว่ามีครบจบในที่เดียว สายคอนเทนต์ห้ามพลาด ได้ทั้งกิน เที่ยว รับลมบรรยากาศดี และกิจกรรมให้ทำอีกมากมาย อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน มาสัมผัสบรรยากาศไออุ่นในน้ำแร่ แช่ออนเซ็น ชมลานน้ำพุร้อนขนาดใหญ่ แนะนำว่าให้ไปช่วงเช้าคือดีมาก แถมที่นี่ยังมีห้องอาบน้ำแร่แบบส่วนตัว วัดรัตนคูหา ถ้ำผากล้วย วัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขา บรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น มีบันไดนาค 108 ขั้น ไฮไลท์ของวัดคือจุดชมวิวอำเภอแม่เมาะแบบ 360 องศา ตูบฮ่อมดอย มีทั้งคาเฟ่กลางหุบเขา จิบชาดอกไม้ ดื่มกาแฟชิคๆ และวิวหลักล้าน เล่นน้ำตก ตั้งแคมป์ บางวันจะมีทะเลหมอกให้ชมในตอนเช้า พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ใครไม่เคยมาต้องมา ถ้าผ่านแล้วต้องแวะขอพร หรือแวะสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งสถานที่รอบๆ ก็มีประวัติศาสตร์ให้เยี่ยมชมอีกด้วย